ไปต่อครับ บ้านเขาไม้แก้วสี่แยกตรงนี้ มุ่งหน้าไปตามถนนเพชรเกษมเส้นตรงนะครับหมายเลข 4นี่แหละครับ ไปไหนครับไปกระบี่ครับ นี่ ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นนะทางใต้แล้วมันชุ่มฉ่ำหัวใจนะ นี่สำหรับคนที่ไปภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานมาแล้วนะ วันนี้31 กิโลกระบี่ครับจองตังใน163นี่ตรงนี้ก็เรียกว่าบ้านศาลาพระม่วงครับ ตำบลคลองหินอำเภออ่าวลึกนะฮะจังหวัดกระบี่ครับที่ตรงนี้นะฮะ บ้านตำบลพระม่วง ตรงนี้คลองหินครับนี่คือคลองหินข้ามสะพานปั๊บบอกคลองหินเลยครับ บ้านศาลาพระม่วง นี่บ้านศาลาพระม่วงนะ บ้านคลองหินครับคลองหินครับคลองหิน น่าจะติดกับบ้านศาลาพระม่วงครับคลองหินคลองหิน บ้านไหนหนังครับนี่บ้านไหนหนังครับ โรงเรียนหินวิทยาคมอยู่ขวามือครับ สรุปว่าตรงนี้คือคลองหินนะครับ คงติดกันเลยครับคงติดกัน กับบ้านศาลาพระม่วง นี่ก็ สองฝั่งครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นสวนปาล์มฝั่งขวาจะเป็นสวนยางครับ แต่สวนปาล์มก็สลับสวนปาล์ม สวนยางสลับสวนปาล์มนะ สิ้นสุดเขตแฝงทางนะฮะจังหวัดพังงาครับ แฝงทางหลวงนะสิ้นสุดเขาบอกงั้นนะฮะอีก กระบี่นี่อีก28 กิโลครับสั่งใน160เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะฮะสำนักสงฆ์ทุ่งต้นปีก สามัคคีกับบ้านเขาขาวครับโอ้โห โรงเรียนทุ่ง ต้นปีกครับ
โอ้หนาว
ไม่มือเย็นอ่ะ
น่ะ
อันนี้ ห้องอาหารนะร้านอาหารแก่นไม้แต่ปิดไปแล้วครับ วัดถ้ำเสืออีก23 กิโลครับ เสียดายเนาะไม่มืดไปจริงไปเที่ยววัดถ้ำเสือ เสียดายอย่างแรงไง มืดเสียแล้ว เคยไปเที่ยว มากับเพื่อนเพื่อนพาไม่เคยรู้จักหรอก ถ้ำไอ้ ที่ขึ้นไปชั้นบนเดี๋ยวนี้แต่เขาทำดีนะ เขาทำคล้ายๆแบบโบสถ์คล้ายๆแบบ ศาลาการประเรียน เสบอถ้ำเลยขึ้นไปสูง นี่ ที่นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันปรับปลายไม่เหมือนทางภาคกลางหรอกแต่ว่า พอมีมาเรื่อยๆเพราะว่าศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่ามืดแล้วไปไม่ได้ ไปวัดนี่ก็ต้องไปช่วงเช้า หลังบ่ายสองบ่ายไม่เท่าไหร่นะ ปั๊มปตท.อยู่ฝามือครับ บาดิโอชื่อ ตรงนี้ก็เรียกว่าบ้านเดี๋ยวถ้าไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะ บ้านทุ่งอะไรแล้วนะ ทุ่งอะไรสักอย่างเอา ทุ่งออกทุ่งอ่ะ เดี๋ยวให้บอกให้ตอนสี่แยกอ่ะ
ยังไม่เขียน บ้านทุ่งการเกษตร
นั่นแหละเกี่ยวกับทุ่งทุ่งอ่ะไม่รู้ทุ่งอะไร เคยมาขายตลาดนัด ถ้าเปิดสมุดนี่อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่ก็ชื่ออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ ลืมอ่ะไม่ได้มานานหลายปีอ่ะ ฝั่งขวาเห็นป่านะครับคือสวนปาล์มนะครับแต่ว่ารู้จักอาแก่แล้วแก่ตัวแล้วครับ หมดสภาพหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อ นี่ติดไฟเขียวพอดีครับท่านผู้ชม สามแยก หาไม่เจอจนได้ ทุ่งมะพร้าวครับถ้าจำไม่ผิดนะ บ้านทุ่งมะพร้าวกระบี่22 กิโลครับอย่าไปสนใจเลยครับ ถ้าพลาดก็พลาดอ๋อนี่ฮะ บ้านทุ่งเฉยๆครับบ้านทุ่งครับเขตอำเภอเมืองกระบี่ครับตรงนี้ก็เรียกว่าบ้านทุ่งโรงเรียนบ้านทุ่ง ชุมชนบ้านทุ่ง แต่ว่าทุ่งอะไรจำไม่ได้ไม่แม่นนะนั่นเอง ที่แท้ก็เรียกว่าบ้านทุ่งครับทุ่งทุ่ง ไม่มีอะไรต่อเนื่องนะครับทุ่งเฉยๆครับ โอ้นู่นวัดพระพุทธรูปเป็นไม้ยืน บิณฑบาตอยู่อะถือไม้เท้าด้วยอะ
สีวลี
อ๋อศิวลีอ่ะ เป็นเรื่องแล้ว <laughs> โอเคกดติดตามไว้ด้วยนะครับ